สวัสดีครับ ผมครูเบนร้อยแปดคิดครับผู้ปกครองและคุณครูเคยที่จะสอนให้เด็กๆ รู้จักที่จะแสดงความรู้สึกที่ตัวเองรู้สึกไม่ชอบไม่พอใจออกมาตรงๆไหมครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับที่ทั้งผู้ปกครองและคุณครูควรที่จะสอนให้เด็กๆ รู้จักแสดงความรู้สึกออกมาตรงๆต่อการกระทำที่เขารู้สึกว่าเขาไม่ชอบ เขาไม่พึงพอใจ วิธีการที่คุณครูใช้เพลงนี้จะเป็นเพลงที่จะช่วยให้สอนให้เด็กๆในเรื่องนี้ได้ดีเลยครับ ยังไงลองไปฟังกันดูนะครับ ทำแบบนี้หนูไม่ชอบใจเลยโธ่เอ๋ยสามเชยจะนิ่งไว้ทำไม จำเอาไว้พูดออกไปดังๆว่าที่คุณทำหนูไม่ชอบใจ สำหรับเพลงนี้นะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนท่อนแรกเป็นการกระทำที่เฉพาะเจาะจงลงไปได้อีกด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตีหนูแบบนี้หนูไม่ชอบใจเลยโธ่เอ๋ยสามเชยจะนิ่งไว้ทำไม จำเอาไว้พูดออกไปดังๆว่าที่คุณทำหนูไม่ชอบใจ หรือประมาณว่าแกล้งหนูแบบนี้หนูไม่ชอบใจเลยโธ่เอ๋ยสามเชยจะนิ่งไว้ทำไม จำเอาไว้พูดออกไปดังๆว่าที่คุณทำหนูไม่ชอบใจสำหรับเพลงนี้นะครับจะช่วยให้เด็กๆสามารถที่จะสื่อสารความรู้สึกไม่ชอบไม่พึงพอใจออกมาตรงๆนะครับต่อการกระทำของบุคคลอื่นที่มีผลต่อตัวเขานะครับ ซึ่งเป็นการปกป้องสิทธิของตัวเองและในขณะเดียวกันก็เป็นการบอกให้ผู้กระทำเนี่ยรับรู้ว่าการกระทำของเขาไม่ถูกต้องและกำลังทำให้เด็กรู้สึกไม่ชอบและไม่พึงพอใจนะครับ ยังไงก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ และพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ